ขออนุญาตถามเรื่องรีวิวหลังแต่งงานเลยค่ะพี่โก้ขาเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะชีวิตหนูเนี่ยคือ หนูก็ไม่คิดนะก่อนแต่งงานเนี่ยหนูคิดว่าการแต่งงานน่าจะเป็นเรื่องที่แบบ พอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วมันจะต้องเจอกันบ่อยขึ้นเจอกันอะไรมันจะมีความกระทบกระทั่งมากขึ้นแต่กลับ คนละเรื่องเลย
ค่ะ
ก่อนแต่งงานเนี่ยจะทะเลาะกันบ่อย แต่พอหลังแต่งงานแล้วไม่มีเรื่องราวทะเลาะกันเลยเชื่อไหมตั้งแต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยตั้งแต่เดือนธันวาที่แต่งงานจนเนี่ยเดือนมีนา ไม่ทะเลาะกันเลยรู้สึกว่าเฮ้ย บางเรื่องเขาก็ยอมเราบางเรื่องเราก็ยอมเขามันต่างเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันและกัน
คือเราเน้นการพูดคุยอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็จะพูดคุยกันแบบเราไม่ได้โกหกแล้วนะฮะ
เมียโทรตามเหรอพี่
อย่างเวลาที่มัน ไม่สบายใจในบางเรื่องพี่โก้เล่าให้เขาฟังบ้างใช่ไหม
เล่าทุกเรื่องพอการแต่งงานแล้วมันเหมือนเป็นคนคนเดียวกันนะครับเราจะทำอะไรเราก็ต้องปรึกษากันนะครับ
สิ่งที่เขาทำไม่ถูกใจเราเรายอมหรือว่ารับได้ยังไงบ้างพี่โก้
ไม่สิ่งที่เราไม่ถูกใจเนี่ยมันต้องพูดกันตั้งแต่แต่งงานแล้วก่อนแต่งจะเคลียร์เรื่องทุกเรื่องว่าอะไรชอบอะไรไม่ชอบแล้วก็อย่างที่บอกว่าหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบ การไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติโดยที่แบบว่าขออย่างเดียวว่าถ้าวันหนึ่งหนูหมด คุณค่าในสายตาเขาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราบอกกันตรงๆอย่าไปทำให้รู้สึกว่าหนูเป็นควายหรือหนูแบบ เขาเรียกอะไรไปนอกใจอ่ะหนูจะไม่ชอบ การที่โดนนอกใจเพราะรู้สึกว่า ไม่มีทาง
กลัวหรือว่ายังไงที่เราว่า
เอ้ยโลกสองใบไม่ใช่หนูบอกเลยนะ หนูเคยเป็นนะเอาจริงอยู่ในช่วงระยะที่หนูเคยคบกับกวางเนี่ย
จริงเหรอ
ประมาณ 5-6 ปี
ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยพอละ อยู่กับเขาอะเราได้แค่70อีก30เราหาไม่ที่ไหนได้วะ
อืม
เขาไม่ใช่แม่บ้านแม่เรือนเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่จะต้องมาเป็นผ้าพับไว้เขาเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรผู้หญิงทำงานอะ
เออ ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอีก30เองอะทำให้ไม่ได้อะวะเราก็รู้สึกแบบขวนขวายตอนนั้นก็เหมือนกับแบบ ตามที่เคยออกให้สัมภาษณ์แหละว่าไปแอบกิ๊กคนนู้นกิ๊กคนนี้
โอ้
สุดท้ายเพื่อจะหา30ที่เราขาดหายไปแต่เกือบ รักษา70 ที่มีอยู่ไม่ได้
เกือบเปลี่ยนแล้ว
70 เกือบหายไปแล้วจาก
เออ
เกือบหายไป
ชีวิต
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนครับพี่โก้ถึงทำให้เราแบบกลับมาได้
แต่
หนูยอมรับนะผู้ชายเจ้าชู้แม่งเก่งยิ่งหายเหนื่อย
เออ
แค่ 2-3 คนนี่ก็ไอ้นุ่นอยากไปดูหนังไอ้นี่อยากกินข้าวไอ้นี่รองเท้าสวยจังเลยไอ้นี่ไปเที่ยวนี่กันไหม มึงบริหารกันยังไงวะอยากรู้ว่าคนเจ้าชู้เขาบริหารกันยังไงว่าเมีย3 คน 4 คนแล้วแบบ ไม่ไหวอะหนูไม่ไหวจริงคือแค่คนเดียวก็ปวดหัวแล้ว
เรื่องนี้เขารู้ไหมคะพี่โก้ว่าพี่โก้จะไม่มีทางนอกใจเด็ดขาด
เขารู้จักสันดานหนูดี
อ๋อ
11 ปีแล้วหนูว่าเขารู้จักสันดานหนูดีเพราะว่า หนูมีอะไรหนูจะไม่โกหกเป็นคนที่จำไม่แม่น
แสดงว่าชาตินี้จะไม่มีแล้วไม่มีเลย
ไม่มี
สาบานไปแล้วหรือยัง
สาบานยัง
สาบ ตรงนี้ก็ได้ ต่อหน้าสื่อมวลชนหนูคนจริง
ไม่เพราะว่าพี่โกรู้แล้วนะว่าเมียคนเดียวดีที่สุด
คือถ้าจะมีใหม่ก็ต้องไม่มีคนนี้ ชัดไหมชัดไหม คือถ้าไม่มีคนนี้เรามีใหม่ได้
ต้องเลิกก่อน
ใช่
ไม่ว่าซ้อนอย่างนี้นะ
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีโลกสองใบสองใบถึงบอกว่า ก็อยากลองแรดเหมือนกันนะ
พี่ก็แอบถามดูสิเวลาชีวิตคู่คนเราเนี่ยครับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยใครให้ใครเก็บพี่โก้ตอนเนี้ย
คือมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกหมายความว่าหนูเนี่ยดูแลครอบครัวหนูผ่อนบ้านอยู่6 หลังให้ลูกหลานให้พี่สะใภ้ให้พี่ชาย
ค่ะ
ธุรกิจร้านข้าวมันไก่พี่สะใภ้ก็เปิดอยู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับหนูเนี่ยเป็นคนดูแลบริหารตรงนี้มาตั้งแต่เด็กๆจนหนูอายุ44 ปีนี้พอหนูรู้จักน้องกวางเนี่ยตั้งแต่เขาจบมหาลัยมา เรามีธุรกิจร่วมกันคือแคคตัส เงินจากแคคตัสเงินจากสวนสนุกแคคตัส เขาจะเป็นดูแลทั้งหมดเขาจะเป็นแอดมินหลังบ้านตอนเนี้ยเราทำที่บริษัท สวนสนุกแคคตัสเนี่ยเราเป็นเหมือนพนักงาน ปลูกขายไลฟ์สดขายปลูกนู่นนั่นเราเหมือนพนักงานได้เงินเดือน เงินอยู่กับเขา
ให้สิทธิ์เขาเต็มที่
ถ้าใครไม่เชื่อลองไปซื้อในเพจจะขึ้นว่านางสาวสุภักดิ์ ก็คือชื่อเขา
การให้ภรรยาเก็บเงินดียังไงครับพี่โก้
โบราณเขาบอกว่าพี่หม่ำพี่เท่งเงี้ยพี่โหน่งเงี้ยเขาบอกว่าตลกกลัวเมียแล้วจะรวยทุกคน
รวยไหมคะ
เราก็จะให้เกียรติเขา
ไม่กลัวหรอพี่ไม่กลัวหรอ
อย่าใช้ความกลัวดิ
อ๋อ
แต่งตายแล้ว ไม่กลัวไม่กลัว
เขาดูยิ้มออกง่ายมากขึ้นไหมครับพี่โก้เวลาเขาได้เก็บเงินแล้วเนี่ย
โอ้โหเลิศ เลิศขยันเที่ยวด้วย
อ๋อเหรอ
ตอนนี้อยู่นอร์เวย์ คือแบบ แล้วแบบไปขยันเที่ยว ไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นเขาจะชวนเราไปแต่เราบอกว่าไปเถอะคือเรามีทริปที่จะไปล่าสุดคือไปดูดอกซากุระที่ญี่ปุ่น ที่จะไปฮันนีมูนอ่ะ พาเขาไปญี่ปุ่นดูดอกซากุระแต่ว่าอันนี้เขาก็มีโปรเจกต์ที่ไปกับผู้ใหญ่เขา
ค่ะ
ไปกันแบบไปเที่ยวกับครอบครัวเขาแล้วก็โอเคตามสบายเลยไปดูแสงเหนือที่นอร์เวย์ที่อะไรเงี้ย
แต่ว่าที่ฮันนีมูนยังไม่ล่มใช่ไหมคะ
ไม่ล่มไม่ล่มไม่ล่ม
จะมีเมื่อไหร่คะพี่โก้ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ก็น่าจะประมาณช่วงสงกรานต์
อ่า
ที่ญี่ปุ่นจะมีดอกซากุระบานพอดี
อ่า
แบบปลายเขาเรียกอะไรปลายหนาว
อ่า
เข้าฤดู
ไป
เขาเรียก
เข้าฝน
การเปลี่ยนถ่ายฤดูอ่ะ
ไปหาจะดู
อากาศเย็นๆแบบมันแบบน่าจัด
น่าจะอะไรคะ
ก็จัดที่ไปเที่ยวไง
อ๋อ
คิดอะไรกันอยู่
เออ
ตอนนี้พี่เขาไปกี่วันอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เดือนหนึ่ง
โอ้โหเดือนหนึ่งไม่คิดจะมาหากินเลยเหรอคะ ควรจะไปประมาณ10 วันนะไปกลับไม่เกินนี้
เราออกหมด
ฮะ
เราออกเองหมด
เอาเขาเก็บตังค์เขาก็ออกสิ
โอเค
เขาเก็บตังค์เขามีตังค์ให้เขาออกสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
อินเสิร์ตพี่โกแป๊บนึง